ก็บอกแล้วว่า Squad ไม่ได้ทำแค่ Honda ครับผมวันนี้ซ่อมรถยนต์บ้านๆมาอีกครั้งครับ กับ Toyota Camry ACV 50 ครบรอบตรวจเช็คระยะ 300,000 กิโลครับผม เดี๋ยวมาชมกันว่ามีอะไรกันบ้าง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะ เบื้องต้นนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับเป็น Camry ACV 50 เครื่องยนต์ 2,500 นะครับ 2.5 ลิตรนั่นเองนะครับก็ได้เอาเข้ามาให้เราตรวจเช็คระยะนะครับ 300,000 กิโลซึ่ง เดิมทีแล้วเนี่ยเจ้าของก็ได้ทำ จากที่อื่นมาบ้างนะครับแต่ว่าที่เอาเข้ามาให้เราดูเนี่ยคือหนึ่งเลยให้ลูกชายได้ใช้แล้วนะครับแล้วลูกชายจะเปิดเทอมแล้วนะฮะก็เลยเอาเข้ามาให้เราตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับว่าตัวรถเนี่ยมีความพร้อมแค่ไหนวิ่งทางไกลได้ไหมไปต่างจังหวัดได้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับเบื้องต้นก็ค่อนข้างหลายชิ้นอยู่เหมือนกันนะครับที่เสื่อมเสียหายในเรื่องของช่วงล่างหนึ่งเลยในเรื่องของแท่นเครื่องลูกรอกสายพานอันนี้ก็คือตามระยะอยู่แล้วส่วนใหญ่จะประมาณสักแสนกิโลควรตรวจเช็คทีหนึ่งแสนกิโลตรวจเช็คทีหนึ่งก็เนี่ยครบรอบที่3แล้วพอดีนะครับก็เลยตรวจเช็คสักครั้งหนึ่งนะครับก็มีหลายอย่างอยู่เหมือนกันที่อาจจะต้องแก้ไขแล้วก็ควรซ่อมแซมนะครับแต่ว่าอย่างน้อยยังดีนะว่าสามารถแบ่ง part ได้นะครับอย่างช่วงล่างเนี่ยบางตัวที่เสียนะครับก็ ทำที่เสียไปก่อนนะครับในส่วนของเครื่องยนต์อาจจะแยกไว้ก่อนเพราะเครื่องยนต์ยังใช้งานได้อยู่อะไรเงี้ยนะครับก็คือสามารถแบ่ง budget กับเราได้เช่นกันนะครับตรวจเช็คระยะเนี่ยเราก็ตรวจเช็คให้ฟรีอยู่แล้วตั้งแต่แรกเราทำใบเสนอราคาแล้วก็ให้ลูกค้าตัดสินใจเองนะครับผมพอได้การตัดสินใจแล้วเนี่ยเราก็จะมาแบ่งกันแล้วว่าโอเคตาม pattern เนี่ยเราจะเริ่มจากอะไรก่อนเป็นอันดับ 1 2 3 4 5 ซึ่งรถคันนี้เนี่ยได้เลือกแล้วนะครับว่าจะทำในส่วนของช่วงล่าง overhaul เพลาเปลี่ยนบูชเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นนะครับผมในส่วนของช่วงล่างนะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับที่จะทำเลยนะครับก็จะเป็นพวกกรองอากาศเป็นกรองอากาศก็ทั่วไปอยู่แล้วเนาะแล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับน้ำมันเบรกดำปีเลยนะครับผมน้ำหล่อเย็นนะครับเพราะว่าใส่น้ำเปล่ามานะครับผมก็เบื้องต้นประมาณนี้นะครับอาจจะมีลูกรอกกับสายพานเพิ่มเติมขึ้นมากับแท่นเครื่องเดี๋ยวรอติดตามอีกทีนึงว่าทางลูกค้าโอเคไหมนะครับประมาณนี้นะก็เดี๋ยวรอติดตามชมแล้วกัน Camry ACV 50 นะครับวันนี้ก็ตรวจเช็คระยะ 300,000 โลครับผม ก็อัปเดตนะครับจากรายการเมื่อวานเนาะที่ได้เปลี่ยนไปบ้างแล้วในส่วนของช่วงล่างนะครับวันนี้ก็จะมีในเรื่องของลูกรอกครับสายพานหน้าเครื่องแล้วก็โอเวอร์ฮอนเพาเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนี้มีเพิ่มขึ้นมาก็คือแท่นเครื่องครับซ้ายกับขวาก็คือฝั่งเครื่องแล้วก็ฝั่งเกียร์ซึ่งพอเราเช็คแล้วเนี่ยจะมีน้ำมันไฮดรอลิกปิ้นออกมาจากที่ตัว แท่นเครื่องเลยนะครับแล้วก็อาการที่ขับเนี่ยเราใส่เกียร์จอดอยู่เฉยๆเนี่ยค่อนข้างสะท้านอยู่พอสมควรนะครับก็ค่อนข้างที่จะเห็นชัดเจนในส่วนของแท่นเครื่องแท่นเกียร์นะครับผมที่มันมีน้ำมันเล็ดออกมานะครับแล้วก็ต่อมาก็คือในการขับขี่นะครับลองขับดูแล้วมีเสียงในส่วนของลูกปืนนะครับเริ่มดังแล้วเริ่มคอนแล้วพอเวลาเรายกรถขึ้นหมุนล้อดูดีๆเนี่ยมีเสียงแบบเบาๆนะครับขยับแล้วก็ยังเห็นอยู่ค่อนข้างเห็นอยู่พอสมควรนะครับผมก็เลยแจ้งเปลี่ยนด้วยเลยเช่นกันนะครับก็ถือว่า Camry ตัวนี้ก็ คันนี้ทำชุดใหญ่อยู่เหมือนกันนะเพราะว่า 300,000 กว่าโลนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวรอประกอบกลับแล้วครับวันนี้เสร็จ ท่านแน่กำลังดูกันเพลินๆใช่ไหมครับป๊อปขออนุญาตคั่นเวลาสักแป๊บหนึ่งวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษจาก SQUAD Service Center นั่นเองครับโปรโมชั่นของเรามีบูชลูกหมากช่วงล่างราคา 9,999 บาทไม่ว่าจะเป็นแท้ศูนย์หรือ OEM Honda ทุกรุ่นรุ่นใดก็ได้ราคานี้โปรโมชั่นที่ 2 โช้ค OEM เงินสดลด 1,000 บาทไม่ว่าจะเป็นโชว่าเทอินมอนโลโตกิโก PRT ใส่กับรถรุ่นอะไรก็ได้เข้ามาเปลี่ยนกับเราเราให้ส่วนลดไปเลยเงินสด 1,000 บาทโปรโมชั่นที่ 3 เปลี่ยนหม้อน้ำกับทางร้านของเราไม่ว่าจะเป็นหม้อน้ำเดิม standard หรือหม้อน้ำอลูมิเนียมอัปเกรดแถมฟรีน้ำหล่อเย็นโมคูจากโมตุนครับผม
โปรโมชั่นที่ 4 Gift Voucher เมื่อยอดถึง 20,000 บาท รับส่วนลดไปเลย 500 บาทสำหรับการ service ในครั้งถัดไป โปรโมชั่นที่ 5 เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง 3 ครั้งแถมฟรี 1 ครั้ง โปรโมชั่นที่ 6 Set Zero เปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งระบบฟรี ล้างเคลือบสีแบบพรีเมียม 1 ครั้ง โปรโมชั่นที่ 7 เปลี่ยนผ้าเบรกพร้อมจานเบรกฟรี ค่าบริการติดตั้งและตรวจเช็ค 32 รายการ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 มิถุนายนที่ SQUAD Service Center นี้เท่านั้น เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับหลังจากที่ไปลองรถมานะครับแล้วก็ปัญหาตอนแรกก็ในเรื่องของเบรกเนาะมีเสียงดังนะครับเราก็ได้ทำการขัดผ้าเบรกไปเรียบร้อยก็ขัดหน้าจานเบรกไปเพราะว่าผ้าเบรกเหลือเยอะมากแล้วต่อมาในส่วนของแท่นเครื่องนะครับแท่นเครื่องก็เงียบแล้วหลังจากตอนแรกเลยที่มีปัญหาก็คือเราสตาร์ทรถใส่เกียร์ D เนี่ยก็ค่อนข้างสะท้านมาในรถค่อนข้างพอสมควรเปลี่ยนไปปุ๊บเงียบกิ๊บเลยทุกอย่างนะครับก็ตอนนี้จบในเรื่องของแท่นเครื่องแล้วแล้วก็ในส่วนของลูกรอกนะครับเสียงเงียบแล้วตอนแรกจะมีเสียงคึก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 เบาๆนะครับผมก็ถึงอายุการใช้งานที่ควรจะต้องเปลี่ยนก็ตามนี้เลยครับก็ได้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วก็ ในรายละเอียดอื่นๆนะครับที่ได้เปลี่ยนไปได้เอารถออกไปลองตอนนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละสำหรับ Camry ACV 50 นะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่ใช้อยู่ก็นำรถเข้ามาให้เราดูแลได้เลยเช่นกันนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคอนเทนต์เจ้า Camry นะครับยังไงก็ฝากร้าน SQUAD Service Center แล้วกันครับผมร้านของเราเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับผมแล้วก็ตั้งแต่ 9 โมงถึง 1 ทุ่มร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนจตุโชติใกล้กับเขตสายไหมใกล้กับวัชรพลนะครับใกล้กับทางด่วนใกล้กับ มอเตอร์เวย์นะฮะไปมาสะดวกนะครับถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากสอบถามนะครับรายละเอียดอื่นๆของตัวรถของท่านนะก็เข้าสอบถามในช่องทางของเราได้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Line แอดนะครับหรือเข้าไปดูรูปภาพในเว็บไซต์นะครับผมหรืองานต่างๆจากของเราในเพจ Facebook นั่นเองนะครับผมร้านของเราก็ฝากเบอร์แล้วกันครับ 099-953-5251 และ 081-886-4461 สามารถโทรเข้ามาหาได้ในช่วงเวลาทำการนะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะนำรถมาให้เราตรวจเช็คนะครับเราก็ตรวจเช็คให้ฟรีนะอย่าลืมแล้วก็เราจะทำในเรื่องของใบเสนอราคาก่อนที่ลูกค้าจะตัดสินใจทำนะครับผมอยากจะแบ่งทำก็ได้นะสมมุติว่ามี10รายการแบ่งทำแค่3รายการก่อนเดี๋ยวอีกที่เหลือ 7-8 รายการเดี๋ยวค่อยทำอีกทีนึงอะไรเงี้ยก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะครับก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับกับในช่วงของซ่อมรถยนต์บ้านๆนะครับก็เป็นประโยชน์อีกหนึ่งคอนเทนต์ละกันสำหรับลูกค้าที่ใช้ Toyota อยู่นะครับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับผม